ซีขอแนะนำ astaxanthin จากสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์ผสานน้ำมันและอื่นๆ รวม 14 ชนิด แอสตาเซีย 14 Complex CMF มอบความห่วงใยใส่ใจคนที่คุณรัก ขอต้อนรับน้องแป้ง GALCHANIE สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ จริงมาตอนนี้อายุเท่าไหร่
เจอกันครั้งหนึ่งตอนนี้อายุ 22 ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้แป้งสวยมากเลยรู้ป่ะสวยขึ้นสวยขึ้นสวยจนแบบดีอ่ะแล้วดูน่ารักดูเซ็กซี่แบบจะน่ารักก็ได้นะจะเซ็กซี่ก็ได้เอาจริงๆด้วยแบบ MV พี่ว่าก็อันหนึ่งนะแต่ตัวจริงพี่ว่าแบบโหยิ่งสวยเลยอ่ะ
<laughs> แล้วค่ะ อือหือ อีกมุมหนึ่งใช่
วันนี้เห็นบอกว่า เดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ออกมาแล้ว
ซิงเกิลนี้ชื่อว่า Insight ค่ะเป็นเพลงสุดท้ายของปีนี้ที่จะปล่อย
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่งทุกเพลงที่ทำมาแป้งแต่งเองหมดเลย
แต่งเองหมดเลยค่ะก็คือ
How ทำได้ skill การแต่งมาจากไหนอะ
เขาเรียกว่าไฟล์บังคับค่ะเพราะว่าตอนนั้นเหมือนค่ายหนูค่ายยับเขาเปิดออดิชั่น
ค่ะ
แล้วหนูก็ออดิชั่นเข้าไปทีนี้เด็กศิลปินค่ายเราเนี่ยต้องแต่งเพลงเองได้นะไม่งั้นแบบอาจจะลดโอกาสในการออดิชั่นติด
จริงปะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเขาพูดแบบนี้เลยเหรอ
เราก็เลยต้อง ไม่ได้พูดแบบนี้แต่มันเป็นอย่างนี้ <laughs> หนูก็เลยต้องแต่งเพลงเพื่อจะออดิชั่นเข้าค่าย
ประมาณนี้ อ๋อเขาบอกพี่อย่างนี้นะพี่ไม่ได้เป็นศิลปินในค่ายยักษ์แน่นอนเพราะเป็นงาน
<laughs> ดีแล้วพี่ซีอย่าแย่งงานหนู
โอ้ยแป้งมันเป็นงานศิลปะที่โคตรยากเลยพี่เป็นคนที่เขียนไม่เป็นเลยนะ
หรอคะแต่ชอบพูด
แต่เห็นภาพ ชอบพูดใช่ก็เราคุยกันนะพี่พูดเยอะไหมล่ะ พี่มนพูดมากจะตายเล่าได้นะแต่เขียนไม่ได้เวลามันมายังไงสมมติหนูก็เลยฝึกยังไงอ่ะ
เราได้ คือหนูไม่มี skill การแต่งเพลงมาก่อนหนูไม่รู้ว่าตัวเองแต่งเพลงได้ด้วยซ้ำแต่ว่ายังไงก็ได้อะคือเราต้องมีเพลงของตัวเองเพลงนึงไปส่งให้เขาดูว่าเราเขียนเพลงเป็นยังไงก็เลยไปหา
อืม
beat ใน YouTube beat ใน YouTube เนี่ยเขาจะมีแบบพวก beat R&B beat Hip Hop ซึ่งตอนนั้นฟัง
อ่า
R&B Hip Hop ก็เลยเลือก free beat อะ beat ฟรีๆที่เขาแบบมาทำลง
อืม
YouTube เอามาแต่ง
ในยุคนี้จะเป็นอย่างนั้น
ใช่เอามาแต่งเนื้อใส่ลงไป
ซึ่งเพลงนั้นชื่อว่า
เพลงนั้นเป็นเพลงเดบิวต์ค่ะเป็นเพลงแรกของหนูชื่อว่าโยกใหญ่ก็คือเพลงที่ใช้ออดิชั่นตอนนั้นน่ะเขาเอามา develop เพื่อให้มันเป็นเพลงแรกเพื่อที่จะบอกถึงตัวตนหนูได้มากที่สุด
พี่ได้ดูด้วยรู้ป่ะ
จริงเหรอคะ
พี่ได้ดูที่แบบว่าตอนที่เป็นแป้งแบบว่า
มันนานมากเลยอะ เวอร์ชัน
ตอนแรกเลยแล้วก็แบบว่าอยู่บ้านแล้วออดิชั่นมาโดยที่แบบมีมิลลิเขา
<laughs> เฮ้ยจริงเหรอ
จริงพี่ได้ดูด้วยแล้วแบบ
ไอคลิปนั้นใช่ไหมคะ
ที่เป็นหนูแบบว่าเอาจริงต้องใช้คำว่าสภาพนะ
เออฮะ สภาพ
โคตรจะแบบเฮ้ยไอ้น้องนี่แม่ง real ชิบเป่งเลยโคตร real เลยอะตอนนั้นเนี่ย
นะ <laughs> I know, I know, I know, I know.
ทุกเพลงที่แป้งแต่งอะดังหมดเลย
ค่ะ อุ้ยไม่ดังหมดเลยก็จะ
ไม่ดังได้ไงแล้วก็แต่งให้คนอื่นด้วยอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
Hot to Hot รู้เปล่าแป้งเป็นคนแต่งนะ 4EVE อ่ะใช่ไหมที่มึงดูแต่พัดอย่างเดียวไม่ดูอะไรเลยอ่ะ มันมายังไง Hot to Hot อยากรู้ว่า
เป็นเพลงแรกที่หนูรับงานแต่งให้คนอื่นเลย
โห official เลยนะ
ใช่ค่ะเป็นเพลงแรกที่แบบได้รับโอกาสจากพี่โปรดิวเซอร์ที่ทำให้เกิร์ลกรุ๊ปอยู่แล้วเขาก็บอกเอ๊ะลองมาแต่งเพลงให้เกิร์ลกรุ๊ปหน่อยก็เลยได้โอกาสตรงนั้นมาทีนี้มันมายังไงก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นเซ็กซี่อ่ะแล้ว
เออ
4EVE ยังไม่เคยมีเพลงเซ็กซี่เลยแล้วหนูจินตนาการมาตลอดว่าถ้า 4EVE จะมีเพลงเซ็กซี่มันจะเป็นประมาณไหนหนูว่าเวลาทำเพลงอ่ะจะชอบฮัมเมโลดี้แล้วร้องออกมาเป็นภาษาเทพ
ยังไง
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือมันไม่มีภาษา
มีเคยได้อัดตัวเองไว้ในช่วงนี้เอาไว้ไหมมันต้องอัดเสียงใช่ไหม
อัด
เหรอ
ช่วงแรกที่ทำเพลงไม่กล้าเลยเพราะว่าต้องทำงานร่วมกับโปรดิวเซอร์และคนพี่ๆคนอื่นเนี่ยค่ะเขาจะมานั่งดูเราแบบทำทุก process เลยแล้วเราก็ต้องแบบเฮ้ยชอบทำงานคนเดียว
เออ
ออกไปได้ไหม
ไม่ได้อยากอยู่แบบแอะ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 
ตอนแรกคือไม่กล้าร้องแต่ว่าทำไปทำมาคนในค่ายเริ่มชินแหละไอ้นี่เป็นบ้าอะไรกันสักพักก็แอส
แต่เป็นอย่างนี้
มันเริ่มอย่างนี้จริงๆเมโลดี้มาก่อนและเนื้อเพลงที่มันไม่มีภาษาพอมันจับคำได้ว่าแฮแฮแฮอะไรวะแฮอาจจะเป็นคำว่า
จริงๆ แสดงว่าเมโลดี้มาก่อน
hot
เออ
ขึ้นต้นด้วยตัว H
ใครจะไปรู้ว่าคำว่าฮอตมาจากแฮะ แฮะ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 
ใช่ มันเป็นอย่างนี้จริงๆและเป็นอย่างนี้กับทุกเพลง
มาเพลงนี้ดีกว่า Insight ดีกว่าซิงเกิลล่าสุดไม่แน่ใจว่าเรา
Inside
on ไปหรือยังนะ on ไปแล้วเพลงออกแล้วไปดูได้ที่
ออนแล้วใช่ไหมคะ YouTube Official ของ GALCHANIE นะคะ MV ออกแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปก่อน
ก็คือ Inside มันแปลว่าข้างในใช่ไหมคะหนูได้คำศัพท์นี้มาจากการที่หนูแต่งเพลงชื่อ
จ้ะ
Touch ไปแล้วมันมีท่อนหนึ่งชื่อร้องว่า Let me take you inside Let me take you inside
หนูจะรันโน้ตอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ฟังไปบ่อยๆเดี๋ยวพี่มันจะเข้าหูเองใช่
แล้วไงแล้วไง
และทีเนี้ยก็เลยแบบเฮ้ยถ้ามีเพลงชื่อ Inside มันจะแต่งไงวะก็เลยเอามาแต่งเพลงอยากชวนให้เธอเข้ามาที่ข้างใน
เหมือนแบบในใจฉัน
แบบเปิดประตูแล้วเอาเธอเข้ามาข้างในด้วยกันแบบคือท่อนฮุกมันจะร้องว่า
แป๊บนึงนะ ชอบจังเลยหนูเป็นเหมือนเป็นผู้หญิงแบบรักนวลเสนอตัวมากเลยชอบจังเลยชอบอ๋อมันเป็นอย่างนี้เปิดประตูแล้วเข้ามา
ใช่ ชวนเธอเข้ามาข้างใน
ห้องฉันสิ
ใช่เพราะว่าข้างนอกคนเยอะ
เลิศมาก
เรา take it off ไม่ได้
โอเค
เราก็เลยแบบเอ้ยงั้นมาข้างในไหมล่ะ ใช่ค่ะ
ชอบจักรจีอ่ะ
แล้วก็สิว่า
ชอบ
มันจะเป็นอะไรประมาณนี้หนูชอบแบบว่าความสองแง่สองงาม
เพลงหนูมันจะมีความเซ็กซี่แต่ก็มีไม่ได้สีมันจะแบบม่วงๆหน่อยมันจะแบบว่าแต่มันก็ดูมีความน่ารักในตัวของหนูด้วยนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
มันแม้ว่ามันจะมีความเป็น sex appeal อยู่แต่ว่ามันก็มีความน่ารักที่มันรู้สึกว่าไม่
ขี้เล่น <laughs> ใช่
เกินเลยอ่ะกำลังดี
ใช่ค่ะก็เป็นเสน่ห์ในการ เขียนเพลงของหนูมั้งคะแบบว่าหนูค่อนข้างมีแบบว่าชั้นเชิงมีลูกเล่นมีความขี้เล่นที่ไม่ได้แบบดูน่าเกลียด หนูก็เลยแบบชอบเขียนเพลงแนวนี้
ร้องให้ฟังหน่อย
โอ้
ครั้งแรก
<laughs> ครั้งแรก
ซึ่งไม่เคยไปร้องเพลงนี้ในรายการอื่นเลยนะ
นะคะ ยังไม่มีค่ะ
รายการนี้รายการแรกอ่ะ
แรกนะคะ Inside อยากชวนให้เธอเข้ามาที่ข้างใน จูงมือฉันไปและปิดประตู ไว้ไม่ต้องรออะไร just put it inside inside รีบหน่อยมันคงไม่ดีถ้าเธอไม่รีบไป ก่อนที่ข้างนอกเขาเริ่มจะสงสัย Come on baby boy just put it inside inside
โอ้โห
หุย
เป็นคนที่แบบว่ามีเมโลดี้แบบเพราะมากเลยอ่ะชอบมากเลยอ่ะคือวิธีการร้องก็เหมือนง่ายนะแต่จริงๆยากมากมันมีลูกแบบว่าลูกเล่นมีเทคนิคที่ซ่อนอยู่แบบ เนี่ยดูดิแบบว่ามันจะมีลูกอะไรก็ไม่รู้ของเขาอ่ะ
ใช่ค่ะ โหเพลงนี้อัดนานมากๆค่ะเพราะว่าตัวหนูเองมีเสียงในหัวแต่ว่า physical มันทำตามไปได้แล้วต้องแบบอัดหลายรอบมากๆเพลงนี้ก็คือพิถีพิถันมากๆเป็นเพลงที่อัดยากที่สุดในทุกเพลงที่เคยอัดมาใช่ค่ะ
ตั้งใจ จริงเหรอ พี่คิดว่าเพลงที่แบบยากกว่านั้นคือเพลง Baby T ซิ
Baby T ง่ายมากเลยค่ะ
ง่ายสำหรับหนูสิ Baby T นี่ง่ายมากเหรอ
ง่ายง่ายมากค่ะเพราะว่ามันก็แรปแรปโยนโยนไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากแต่ว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงช้าที่ต้องตั้งใจร้องนิดนึง
ต้องมีอารมณ์หน่อย
ใช่ต้องมีอารมณ์ต้องแบบสื่อสารใช่ค่ะ
อ่ะ ฝากหน่อยเขาเข้าไปติดตามดูตอนนี้น่าจะออกแล้วแหละ
ค่ะ ฝากเพลง Inside ด้วยนะคะถ้าใครอยากรู้ว่าข้างในมีอะไรก็อย่าลืมไปดูที่ช่อง GALCHANIE นะคะทุกคนแล้วก็ฟังได้แล้วทุก streaming platform ค่ะเพลง Inside ค่ะ
อย่างแป้งเนี่ยมีวิธีการร้องแรป R&B มาแต่เมื่อก่อนก่อนหน้านี้คือหนูร้องลูกทุ่งมาก่อน
ค่ะ แค่หนูร้องลูกทุ่งมาก่อนค่ะแบบเป็นเด็กประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง
มันช่วยไหม
เรียกว่ามันคือพื้นฐานที่หนูแบบยังมันเป็นบุญเก่าของหนู <laughs> หนูยังแบบว่าใช้เทคนิคบางเทคนิคที่มันแบบไล่สเกล riff and run อะไรอย่างเงี้ยมันได้มาจากลูกทุ่งส่วนซะส่วนใหญ่อะค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ
จำได้ไหมว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันสายประกวดเพลงที่เราชอบเพลงลูกทุ่งที่แป้งชอบร้องบ่อยๆเมื่อก่อนเนี่ยคืออะไรพอจำได้
ค่ะ เมื่อก่อนนะหนูจะชอบฝึกร้องเพลงของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะแล้วก็จะมีแบบว่าพวกเพลงแหล่
เนาะ ร้องเพลงแหล่ได้ด้วยหรอ
ใช่ค่ะเมื่อก่อน
กิ้งก่ากิ้งกือนะ
ใช่ใช่
จริงป่ะ
ใช่
ยังจำได้อยู่ป่ะ
<coughs> โห
หนูมองใครเนี่ย
อันนี้ กำลังมองว่าคิดถึงเนื้อเพลงอยู่ค่ะมันคือเพลงสี่กษัตริย์เดินดงเคยฟังไหมคะ
เคยฟังสิพี่ฟังเพลงลูกทุ่งเมื่อก่อนไม่เคยฟังเพลงลูกทุ่งเลยพอมาฟังพอทำรายการลูกทุ่งแล้วรู้เลยว่าอันนี้คือ
อ่า
R&B เมืองไทยเลยอะแล้วรู้สึกว่าถ้าเราในฐานะคนไทยอะพี่เชื่อนะว่าถ้าคุณร้องเพลงลูกทุ่งได้คุณร้องเพลงอะไรในโลกนี้ได้หมดแล้ว
จริง จะกล่าวถึงองค์สี่กษัตราออกจากพาราเขาเดินดงเอิง เออเออเอยเออเออเอย
โอ้ เจ๋งนะร้องเพลงลูกทุ่งมาก่อนแต่ร้องเพลงสตริงไม่ติดสำเนียงลูกทุ่งเลยร้องเพลงฝรั่งก็แบบเพลงสากลก็เพลงสากลเลย
เพราะ ชอบเลียนแบบสำเนียงค่ะถ้าร้องเกาหนูก็ร้องเพลงเกาหลีญี่ปุ่นด้วยนะคะซึยาคุ นาเรรุยูชิตา จำเนื้อไม่ได้
อนิเมะของเรื่องอะไรวะ
ใช่ดาบพิฆาตอสูรใช่
โอ้โห พี่นี่ต้องแบบเซนเซย่าอะไรอย่างนี้เลยนะ หรือไม่ก็เซมารุ ชอตา เก่งทุกอย่างเลยอะร้องเพลงอะไรทุกอย่างแบบดูดีไปหมดเลยแปลกมากสิ่งที่แบบพี่สงสัยว่าส่วนใหญ่แฟนคลับของหนูอะจะเป็นผู้หญิง
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะใช่
ทำไมอะจริงๆว่าอย่างเงี้ยผู้ชายน่าจะชอบเยอะนะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ให้เหตุผลหนูได้ไหม
พี่ว่านะ
<laughs> หนูก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
พี่ว่าหนูมีความเซ็กซี่แล้วก็น่ารักพร้อมๆกันอย่างที่เราพูดอะผู้หญิงก็เลยรู้สึกว่าเวลาหนูร้องอะมันมีความอันนี้คิดแทนเขานะ
ค่ะ
ชอบผู้หญิงคนนี้จังเลย sex appeal มันแรงมากอะ damage แม่งโคตรแรงอะเอาจริงๆนะ
มีความเป็นพี่สาว
ไม่
อ้าว
ได้มีความพี่สาวนะ
เอาพี่สาวมีความอะไร
คือไม่ได้คิดแบบนั้นนะว่าพี่ว่านะคนชอบหนูแบบชอบอะชอบคนแบบเป็นคนรักเลยอะคิดว่าเป็นอย่างนั้น
แฟนคลับหนูอะจะเป็นผู้หญิงไม่ก็แบบเป็นเลสเบี้ยนหรือแบบเป็นไบเซ็กชวลเป็นแบบ
อืมอืม
เป็นทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเป็นอย่างนั้นแต่ว่าทุกคนก็จะมีความแบบบอกว่าหนูแบบเป็นสเปค
อืม
sapphic
เออ
ซึ่ง sapphic แปลว่าอะไร
ไม่รู้พี่ก็ไม่
ตอนนี้หนูยังไม่รู้เหมือนกัน
คืออะไรก็ไม่รู้
ใช่
อ๋อเขาเรียก sap อ๋อสเปค sapphic เขาเรียกว่าอย่างงี้โอเค
sap สเปคของ sapphic ซึ่งปกติหนูก็ไม่ได้มีผู้ชายมาจีบอยู่แล้ว
เหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอันนี้แบบ
หนูเป็นคนที่ไม่มีผู้ชายเข้าหาไม่รู้เหมือนกันคือหนูไม่ popular ขนาดนั้นตอนเด็ก
ไม่พี่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ไม่ใช่หรอกพี่ว่านะ
<laughs>
แล้วถ้าเป็นตอนศิลปินตอนเนี้ยผู้ชายเขาหาเยอะไหม
ค่ะ
<laughs> มีคิดด้วยแต่ก็มี
มันก็มีแต่ว่าหนูไม่ตอบ
แป้งจะทำความรู้จักกับใครสักคนต้องยังไง
ต้องรู้จักกันแบบที่ไม่ใช่เชิงชู้สาวก่อน
ต้องเจอกันก่อนทำงานด้วยกันก่อน
ต้องเจอแบบ you catch me at the face แบบพี่แบบต้องเจอกันตัวต่อตัวต้องรู้จักกันต้องแบบว่า
สเปคเป็นไงเอาถามเลย
สเปคหนูเหรอสเปคหนูไม่ตายตัวเลยหนูแค่รู้สึกว่ามันคือ energy อะพี่ถ้าเราอยู่กับใครแล้วรู้สึกว่าเราเข้ากันได้แบบไม่ต้องพยายามคือแค่นั้นเลยอะ
หมายถึง มันต้องมี butterfly หน่อยไหมแบบเจอกันแล้วมันมีไหม
ต้องมีอยู่แล้วถ้าคนที่ทำให้หนูรู้สึกอย่างนั้นได้คือหนู butterfly
ถ้าสมมุติว่าอย่างเงี้ยเขาจะต้องเป็น type ยังไงประมาณไหน
ตัวแม่แพ้ทรงติ๋ม
ตัวแม่แพ้ทรงติ๋มแปลว่าอะไรวะเนิร์ดเหรอ
ชอบทรงติ่มไง
แปลว่าอะไรใส่แว่นแบบใส่แว่นมาติ๋มติ๋ม
ทรงติ๋มอะ
nerd nerd เหรอ
เนิร์ดชอบคนเนิร์ด
เออแปลกว่ะเฮ้ยแต่ก็ดีนะแบบคนเซ็กซี่แล้วมาอยู่กับคนเนิร์ดทำไมเนิร์ดมายังไงสวัสดี
มัน ชอบแกล้งอ่ะชอบคนเนิร์ดแบบเนิร์ดจริงๆเก่งในสิ่งที่ทำแล้วคุณต้อง master ในสิ่งนั้นแล้วหนูถึงจะชอบเขาหมายถึงว่าเขาต้องแบบมีอะไรให้ stand for หมายถึงว่าต้องเก่ง
ถ้าเขาชอบ UFO อ่ะ
งั้นบ้าให้ดูต้องบ้า UFO มากแล้วต้องรู้จริง
คนบ้า UFO เยอะมากเลยนะอยู่ๆ แป้ง
Area 51
ไปแป้ง ตอนนี้กำลังติดต่อเขาได้อยู่เนี่ยกำลังมาอ้าวก็ไปให้สุดไง
ไปให้สุดเลย
อยากอย่างนี้ไปเขาไหม
ใช่ ไปคนเดียวดีกว่า กลัว
อันดับแรกถ้าใครจะมาจีบควรจะต้องเจอกันก่อน
เจอกันก่อน
แล้วจะไปเจอกันยังไงวะแป้ง
ถ้าชอบหนูจริงก็ต้องหาตัวหนูให้เจอ
เฮ้ยอันนี้ชอบนะชอบจริงเนี่ยก็ต้องตามหานะ
ใช่
ทำอะไรอยู่ครับ
มันไม่ง่ายขนาดนั้น It's not that easy ต้องหาประตูให้เจอก่อนนะคะ แล้วประตูอาจจะล็อกอยู่ ต้องหาดอกกุญแจด้วย เพราะมีหลายดอกด้วย อาจจะต้องค้นๆนิดนึง
หนูเป็นคนพูดไปเรื่อยเหมือนกันนะ
จริงค่ะพี่ ไม่งั้นหนูจะแต่งเพลงได้หรอก็พูดไปเรื่อยอะคิดอะไรก็พูดเขียนเขียน
ถ้าสมมุติตอนนี้เป็นนักร้องอย่างเดียว
ค่ะ
อยากทำอะไรอย่างอื่นไหมนอกจากการเป็นนักร้องตอนนี้เป็นทั้งนักร้องและนักแต่งเพลง
ค่ะ
เดี๋ยวถามก่อนระหว่างร้องเพลงกับแต่งเพลงเนี่ยชอบอันไหนมากกว่ากัน
โห มันคือหนูชอบแต่งเพลง แต่ว่าการแต่งเพลงให้ตัวเองมันเหมือนการมองแค่มุมมองเดียว
แล้วแต่งให้คนอื่น
การแต่งให้คนอื่นคือการคิดเผื่อเขามองมุมมองอื่นบ้าง หาอะไรใหม่ๆ input ใหม่ๆ มันทำให้เราได้ไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะ
อยากแต่งให้ซีศิวัฒน์ไหม
ถ้าซีศิวัฒน์ต้องการหนูก็จัดให้
พี่อะต้องการแหละ พี่เชื่อว่าหนูแต่งได้
หนูจะพยายามทำให้มันง่ายๆ
พี่
พี่ไม่ต้องห่วง หนูคิดเผื่อพี่แล้ว
แป้งบูลลี่มากเลยนะ บูลลี่พี่จัดเลยสมมุติถ้าแป้งจะแต่งให้พี่แป้งจะแต่งแบบคิดว่าสไตล์การร้องของพี่เนี่ยแป้งคิดว่าต้องเป็นยังไง
อ่าฮะ โห โห ต้องแบบว่าเป็นตัวพ่อแหละติบตัวพ่อดีว่า R&B
แป้ง
ผสมป๊อปนิดนึงก็ได้ถ้ายากไป
โอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากติดตามด้วย Insight นะน่าจะออกแล้วนะครับแป้งวันนี้
ครับ ค่ะ
พี่นะ โคตรตื่นเต้นเลย
ค่ะ
ได้มาเจอแป้งแล้วรู้ว่าวันนี้เราจะร้องเพลงด้วยกันเนี่ยแล้วเพลงหนูอ่ะโคตรยาก
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้นะถ้าได้ฟังนะแป้งบอกว่าโอ้ไอ้นั่นง่ายมากเลยคือกูดูเหี้ยมากเลยนะตอนเนี้ย ซึ่งเพลงที่เราจะร้องวันนี้ชื่อเพลงชื่อว่า
Baby T ค่ะ
Baby T ซึ่งสำหรับหนูว่ามันง่ายสำหรับพี่ยากยากแม้ว่าตัวผมเนี่ยจะไม่ได้มี skill การร้องที่เก่งเท่าคุณ
อ่า
แต่เรื่องเต้นเนี่ยผมจะบอกไว้เลยนะฮะผมเนี่ยศิษย์ครูตุ้ยมาก่อนนะฮะครูตุ้ยมาก่อนนะบอกเลยป๊าด นี่เป็นไง โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ร้องเพลงด้วยกันหน่อยนะ
ค่ะ ครับผม
ครับ ช่วยพี่ด้วยนะ
ได้เลยครับ
กราบงามๆขอบคุณมากค่ะน้องแป้งครับขอบคุณมากครับฝากติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ
ขอบคุณครับผม
เธ จะเป็นเสือคงเป็น baby T ไม่ต้องทำอะไร boy you fit in me ก็เราเข้ากันได้มันแบบกำลังดี I'm a better than you my baby T
Girl, you are my baby T E E. Girl, you are my baby T E E. ก็เราเข้ากันได้มันแบบกำลังดี Girl, you are my baby T
อยู่กับเธอไม่ต้องพยายามเป็นตัวเองและฉันชอบทุกอย่างทุกเรื่องราวที่ฉันเคยได้ผ่านมีแค่เธอที่มาช่วยเยียวยาอยากกุมมือเธอไว้นานๆคงทรมานหากว่าเราต้องจากเธอคือภาพที่ฉันเคยได้ฝันและอนาคตฉันต้องมีเธอในนั้น
Baby เธออย่าฟังคำนั้น I'ma say what you want เพลงนี้อยากให้ you I love you you you.
You know, you know ว่าฉันคิดถึงเธอ so pick up the phone. Turn me on to I've been through shit. Let me see your face. You know that I can wait, no.
ถ้าจะเป็นเสือคงเป็น baby T ไม่ต้องทำอะไร girl you fit in me เขารู้เข้ากันได้มันแบบกำลังดี I'm a baby then you my baby T
Boy, you are my baby T. Boy, you are my baby T. ก็เราเข้ากันได้มันแบบกำลังดี Boy, you are my baby T. มันไม่มีใครที่ไม่ like you เธอเองก็รู้มีแค่เธอ เวลาที่ฉันต้องการมากที่สุดคือตอนที่ได้ใช้มันกับเธอ Baby I'm sorry ในบางทีที่ทำให้เธอแย่ว่าฉันผิดไหมว่าอะไรที่เธอต้องการจะเธอเธอคือคนเดียวที่ฉันจะไม่ยอมเสียอีก
Baby T
You and me
มันคงดี
ถ้าเราได้เจอกันอีก
Baby
Can you kiss me?
Baby T
มันกำลังดี
You know ว่าฉันคิดถึงเธอ so pick up the phone. Turn me on to I've been through shit. Let me see your face. You know that I can wait, no.
ใจจะเป็นเสือคงเป็น baby T ไม่ต้องทำอะไร boy you fit in me ก็เราเข้ากันได้มันแบบกำลังดี So I'm a better than you're my baby T. Boy, you are my
Baby T
Girl, you are my
baby T
ก็เราเข้ากันได้แบบกำลังดี
Boy, you are my baby T.
Ooh, baby T.
Baby T
Said boy, you are my baby T. You are my baby T.
You are my baby T.
Baby T.
วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับ B Story Garden and Restaurant นะครับ เรามาบ่อยมาก ๆ เพราะว่าที่นี่อาหารอร่อยมาก แล้วก็บริการน่ารักทุกคนเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่ามาได้เลยนะฮะอาหารอร่อยจะมาจัดงานปาร์ตี้เลี้ยงนะครับ เป็น private หรือจะมากับแฟน หรือจะมากับเพื่อนสนุกถ่ายรูปสวยมาก มีจุดต่างๆ ให้คุณถ่ายรูป แล้วก็มาเช็คอินกันงั้นฝากไว้ด้วยนะครับกับ B Story Garden and Restaurant ครับหาง่ายมากๆเดี๋ยวปักหมุดไปให้ครับขอบคุณมากครับ